สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องน้องคำคูณสายย่อนะคะ วันนี้เราจะมาภารกิจพิชิตต้นกล้านะคะ <laughs> ต้นกล้าข้าวนะคะ เราจะมาขนต้นกล้านะคะ ไปไว้ดำนานะคะ นี่มาดูกันเลย ไม้ยาวมากทุกคน เห็นนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไป เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า การแบกต้นข้าวออกมา มันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็ถึงแล้วนะต้นกล้านะคะ นี่แล้วเราก็จะทำการแบกใส่ไม้นี้นะคะ แล้วก็เอาไปจุดนู้นนู้นต้นไม้ใหญ่ๆตรงนู้นนะทุกคน อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีการนะคะ เราก็จะเอาต้นกล้าขึ้นมาในไม้ของเราอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เขาอยู่กลางๆนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เราจะได้แบกเข้าไปนะคะ นี่พ่อควานสู้ชีวิตมากแทนที่จะใส่เสื้อแขนยาวด้วยแบ่งตรงกลางไว้ให้ตัวเองด้วย กี่มัดแล้วนั่น ให้มันเท่าๆกันนะ มันจะได้ไม่หนักข้างใดข้างหนึ่งไม้สั้นโพด นี่นะ
ปิง
อีปิงที่ไหน ตกใจหมด
ปิงปิง
ไม่ใช่ปลิง
ปิง
พ่อควานเจอปลิงแล้วนะทุกคน <laughs> เป็นอะไรที่พ่อควานกลัวที่สุดนะคะ คือปลิงกับงู ตายแล้วมือหนีสิแล้วบอพรุ่งนี้ต้องใส่บูทมา มาร์คเจอปลิงแล้วนะ วันนี้มาร์คเจอปลิงมาร์คเลยร้องเสียงหลงเลยเมื่อกี้ เป็นสิ่งที่มาร์คกลัวที่สุดนะคะ คือปลิงกับงูนะคะ
ไอ้เป็นตะต้วง
<laughs> เนี่ยไปแล้วนะคะ ไปแล้วพ่อควันพ่อควานก็กลัวปลิงไปด้วยนะคะ กว่าจะเลียงใส่ไม้ได้
ลิงเด้อทุกคน
ปลิงก็เยอะนะทุกคนไปแล้วนะคะ จากจุดนี้ไปจุดนู้นต้นไม้ใหญ่ๆทางนู้นนะคะ ทุกคน อ่าพ่อควานสู้ชีวิตมากเลยไม้มันยาวเกินไป <laughs> นะคะโอเค ต่อไปเป็นคิวของป้าลินต่อ นี่ก็ป้าลินก็กำลังตัดตัดหัวออกก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ตัดนะคะ มันจะหนักมากเลยนะคะ
นะ เราต้องตัดแบบนี้แหละ
หนักมากเลยนะคะ
ถ้าเวลาไปดำมันเขาจะงอกออกไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนแรกมา มากะว่าจะเอาไปยี่สิบนะคะ แต่ลองยกดูแล้วไม่ไหวนะคะ
ต้นไม้หักค่ะทุกคน
ไม้หักก่อนนะคะ
เราก็ได้ไปคนละที่สำคัญก็คือกลัวปลิง
เออก็เลยเอาไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วก็ปลิงเยอะมากตรงนี้นะคะ <laughs> มากระโดดจากไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเมื่อกี้เนาะ
ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ขึ้นปลาลินแล้วเมื่อกี้กรี๊ดเลย
ฉันกลัวปลิง
นี่นะคะ อ่า ตอนนี้กำลังจะทำการจัดเรียงนะคะจัดเรียงใหม่เนาะ
มันได้ไม่เยอะนะเพราะว่า
ตอนแรกเออทำท่าเหมือนจะ
นั่น
เหมือนจะไม่หนักนะคะคิดว่าจะไม่หนักเนาะ
ไม้หนักเด้อไม้มันสั้นมันได้ไม่เยอะเด้ออันนี้ก็บอกไว้ก่อน
เมื่อกี้มา ไม้ยาวนะคะคิดว่าจะไม่หนักจะเอาไปข้างละสิบ จะเอาไปยี่สิบเนาะเพราะว่าวันนี้ก็เขาเขาถอนได้
หนึ่งร้อยมัด
ปาลินกับยายมาถอนได้หนึ่งร้อยมัดนะคะ หนึ่งร้อยมัดแต่ ว่าจะเอาไปอ่าเที่ยวละสิบเอ้ยเที่ยวละยี่สิบจะได้ห้าครั้งเนาะนะคะเที่ยวที่ไหนได้นะ
เพราะว่ามันไกลด้วย
ลองยกดูแล้วบ่ไหวค่ะบ่ไหว <laughs> ก็เลยถอนออกก่อนนะคะอันนี้ป้าลินก็จะเอาไปข้างละสี่ เป็นแปด นะคะ อ่า นู่นยายกำลังลงมาอีกรอบ <laughs> ไปแล้วนะคะสิบมัดป้าลินไปแล้วนะคะ เออปาลินไปแล้วสิบมัดนะคะเดี๋ยวหนิงก็จะสิบมัดเหมือนกันนะคะทีละน้อยๆนะทุกคน มันหนักมากนะคะทุกคนขาหนักมากจริงๆนะคะ อ่ะ ก็ไปต่อนะคะทุกคนหนิงสิบมัดนะคะ ไปแล้วทุกคน หนักมากนะคะทุกคน นี่ สิบมัด <laughs> ตรงนู้นด้วย ไปเยอะ เอาไปลดกัน
แต่ต้องการเสียงลิกเนาะ
มาถึงแล้ว มาถึงรถแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
เหนื่อยมากๆ เพิ่งได้ สามสิบกว่า สามสิบกว่ามัดนะคะจากจุดนู้นนะคะทุกคนไกลมากๆนะคะ หนักก็หนัก <laughs> ตายตายปีแรกปีแรกของการหับหับอ่าต้นกล้า
เพราะว่าปีก่อนๆไม่ได้ทำนายากขนาดนี้ไง
ปกติเราจะทำแค่นาหวานนะคะหวานทีเดียวก็จบ โอ้ย
แต่มันขึ้นฝนตกเยอะ
บรรยากาศก็สวยงามเนาะทุกคนที่นี่ นี่อันนี้ก็ยาย ยายเพื่อนก็มาหวานกล้าเพื่อนนะคะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยทุกคน เสียไม่ควันหอมมาก นะคะ
คุณแต่เดือจะมอยนึกว่ามัน
เท ไปมาหนึ่งบักหลอดเลย น้ำก็ไม่ได้เอามากินนะคะเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะ ยากขนาดนี้เนาะ <laughs> นะคะอ่าโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูรอบต่อไปอีกนะคะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ลิ้นห้อยเลยค่ะทุกคนค่ะ มา อีกสอง สองเที่ยวสุดท้าย เหนื่อยมากทุกคน เดี๋ยวพ่อควานยังทำหน้าชิวๆอยู่นะคะ เฮ้ยเหนื่อยจะตายยิ่งไปเจอปลิงยิ่งกระโดดนะคะ
เคยถ่ายคลิปเขากลัวปิงเลย ร้องเสียงหลงเลยว่ะ
เฮ้ย มากย่านปิ้งแห้ง ลองเสียงหลงเลย <laughs> กลัวเลยใช่ไหมปลิง กลัวมากเนาะ ปลิงกับงูนะคะ คือ สัตว์ที่มากลัวมากที่สุด มันหนักมากนะคะ หนักมากเลยนะทุกคนตอนแรกเราจะไม่ตัดปลายมันด้วยซ้ำเนาะพอดี ยายก็บอกว่าถ้าไม่ตัดปลายนะมันจะหนักมากกว่านี้อีกนะคะก็เลยต้องตัดปลายออกนะ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเหนื่อยชี้ชี้ สักการ โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะอันนี้ที่ เขาเรียกว่าที่บ้านหนองบัวนะคะสระบ้านหนองบัวนี่เป็นเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเขาเลยนะคะตรงนี้เพราะว่ามันจะมีต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ
ออกมาเนาะ
ต้นจามจุรีบ่ จนต้นจามจุรีเยอะนะคะเป็นแหล่งเช็คอินของเขาเลยนะคะตรงนี้นะคะ
นู่นวัดบ้านเรา
นี่ โอ้ยเมื่อยแห้งวะ
เขี่ยเอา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 ไม้เขี่ยเบิ่งเนาะอู้ปิงเป็นร้อย กัดสามตัวเนาะตีทีเดียวออกเบิดเนาะ
ย่านปิงนะคะ
ตีใส่ไม้ควานเมื่อกี้
แต่ใส่ไม่ควานไม่ควานกระโดดจากหนีเหมือนกันเลยเนาะปาลินลงมาเดินเข้าไปอย่างมาดมั่นนะ
บอกอย่างดีเด้ว่ะ ป้าปิงหลายเด้อมึงหันเนาะเนื้อเดินไปเท่
ระวังปิง
ถึงปิงกัดเนาะเสียง
ถือปิงไต่ขานะเสียงหลงเหมือนกันนะ เฮ้ยนู่นมาแล้วมาแล้ว ป้าลินกับยายนะคะ นู่น โอ้บรรยากาศดีนะคะตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนู่นยอดวัดป่าอาเจียงทางนู่นนะ พุ่นพุ่นไก่เติบด้วยค่ะ
บ่หมองแปลก
เสร็จแล้วนะคะรอบสุดท้ายแล้วนี่ ป้าลินกับยายเดินมานะคะ นี่ นะคะ
ไอ้ล็อกกันนานเลยเพื่อนดิ
แล้ว นะคะ กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะทุกคนนี่นะ ร้อนและก็เหนื่อยมากนะแต่บรรยากาศดีมากนะคะตรงนี้นะดูเหงื่อเหงื่อพวกควาด้วยเหงื่อเฮีย
เหงือกว่าปิง
นี่ นะเต็มรถเลยอันนี้หนึ่งร้อยมัดก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็อีกหนึ่งร้อยมัด แล้วก็วันมะรืนอีกหนึ่งร้อยมัดเนาะ เราไหวเท่านี้นะคะ
ปิงเนี่ยทุกคน
ไหนปลิงยังไง
ยืดยืดยืดตรงขาเนาะมึงหนีตัวนึงมึงหนีตัวนึง
เอ้
ตัวนี้อีกรู้กันนี่
ย หลายตัวแห้ง พอควันห้องไห่เลยนี่นะคะก็เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของบ้านหนองบัวนะคะตรงนี้ก็คือต้นไม้ต้นนี้นะคะเขาเรียกต้นอะไรเนาะต้นตะวัน
ร้องเสียงหลงเลย
หรือต้นอีหยังเอ่ยนะคะไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรแต่ว่ามันจะเป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็กลายเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ไปเลยนะคะก็คือมันจะเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันจะสวยงามมากนะคะทุกคน นี่ อ่ะโอเคเราก็ กลับบ้านกันนะคะ ไป เจอกันที่บ้านต่อนะคะก็ฝากติดตามช่องน้องคำคูณสายย่อด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสายย่อด้วยนะคะ